สวัสดีค่ะ อยู่ไหมเอ่ยเศรษฐพันธ์ ณัฐนันท์ชานนท์ยังอยู่นะลูกนะ
ยังอยู่ครับ
โอเคค่ะลูกสวัสดีเช้าวัน พุธนะคะ หลังปีใหม่ เมื่อวานนี้เราเรียนสังคมวันนี้เราเรียนประวัติศาสตร์นะลูกนะเดี๋ยวเราทบทวนนิดนึงว่า ก่อนที่เราจะปิดปีใหม่เราเรียนเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนในสมัยไหนคะลูก ทบทวน สมัยไหนใครตอบได้ สมัยไหนดีนะ
อะไรนะครู
สมัยไหน ก่อนที่เราจะปิดปีใหม่กันลูก เราเรียนเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนในสมัยไหนคะ
สมัย
สมัยไหนคะ ฮะ สมัยไหน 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 ใครตอบได้
กรุงศรี
กรุงอะไรคะ
กรุงศรีอยุธยา
ถูกต้องค่ะ ลูกสมัยกรุงศรีอยุธยา ใครคนตอบคะ ชานนท์หรือเปล่าลูก
ครับใช่ครับ
โอเค งั้นชานนท์นะ คราวนี้เราต่อนะคะ ลูกจาก กรุงศรีอยุธยาแล้ว การดำเนินชีวิตของคนในสมัยถัดมาที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือในสมัยกรุงธนบุรีนั่นเอง ในสมัยกรุงธนบุรีคุณหนึ่งทบทวนลูก พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงธนบุรีคือพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนคะ มีพระนามว่าอะไรลูก ชานนท์ทุกคนเปิดไมค์ได้ลูกเปิดไมค์เปิดกล้องได้เลย ณัฐนันท์ได้ยินคุณหนึ่งไหมคะ
พระเจ้าตากสินครับ
โอเคเก่งมากน้องณัฐนันท์เอ้ยน้องเศรษฐพันธ์ตอบพระเจ้าตากสินอ่ะบวกคะแนนก่อน เก่งมากลูกคำถามต่อมา คำถาม ที่3ย้อนนะลูกทบทวนนะ พระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะลูก ทรงปราบดา พิเศษขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรคะ วันพระเจ้าตากสินเพิ่งผ่านมา
28วันที่ 28 ธันวาคมครับ
28 เดือนอะไรลูก เดือนธันวาคม
28 ธันวาคม
28 ธันวาคม เก่งมากเลย คราวนี้เรามาเรียนรู้ต่อนะคะลูกนะ
ลา
ในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนในสมัยกรุงธนบุรีนะคะลูก ซึ่งพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ผู้สถาปนากรุงธนบุรีนะคะ ต่อจากกรุงศรีอยุธยาซึ่งได้ล่มสลายไปนะคะ ในการถูกพม่าเข้าโจมตีในการทำศึกสงครามในครั้งที่2นะคะลูก แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะกอบกู้เอกราชคืนมาได้แต่เราไม่สามารถที่จะสร้างเมืองไว้ที่เดิมได้ที่กรุงศรีอยุธยานะคะลูกพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะลูกท่านจึงได้นำกำลังไพร่พลนะคะลูกเมื่อท่านดูแล้วว่าไม่สามารถที่จะตั้งเมืองที่กรุงศรีอยุธยาได้อีกนะคะเนื่องจาก พื้นที่และพระราชวังถูกทำร้ายนะคะถูกพม่าเข้าโจมตีทำลายเสียหายจนไม่สามารถที่จะ สร้างขึ้นมาใหม่ถ้าสร้างขึ้นมาใหม่ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานมากและที่สำคัญเนี่ยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ข้าศึกเนี่ยค่ะลูกรู้แล้วทิศทางแล้วว่าถ้าเข้าโจมตีตรงไหนจะทำให้ ได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าตากสินจึงมองว่าไม่สามารถที่จะสร้างในที่เดิมได้แน่นอนในเมื่อข้าศึกรู้แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้มีจุดอ่อนตรงไหนถ้าจะกลับมาตีอีกครั้งเนี่ยก็อาจชนะได้นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าตากสินนะคะลูก จึงนำกำลังไพร่พลที่เหลือนะคะย้ายมาสร้างเมืองใหม่นะคะลูกทางตอนใต้ของอยุธยาหรือทางตอนใต้ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานั่นเองนะคะลูก บริเวณตอนใต้นะคะโดย ย้ายมาอยู่ฝั่งธนบุรี เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ คุณหนึ่งเขาเริ่มต้นเลยนะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของกรุงธนบุรีและการดำเนินชีวิตของคนใน สมัยกรุงธนบุรีนะลูกนะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของ โอเค คนเก่งมองเห็นนะ
เห็นครับ
โอเคค่ะลูก วันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนในสมัยธนบุรีนะคะลูก หลังจากที่ กรุงศรีอยุธยาล่มสลายไปแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณหนึ่งได้เล่าให้เด็กๆฟังนะคะลูกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยค่ะลูกผู้ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยคืนกลับมาจากกองทัพของพม่าในการเสียกรุงครั้งที่สองนะคะลูก พระองค์จึงได้นะคะลูกมาสร้างเมืองใหม่นะคะลูกนำกำลังไพร่พลนำประชาชนที่เหลือจากข้าศึกสงครามรอดพ้นจากข้าศึกสงครามในครั้งนั้นนะคะลูก นำชาวบ้านนำกองกำลังไพร่พลที่ร่วมสู้ทหารที่ร่วมสู้รบกับพระองค์นะคะลูกย้ายมาสร้างราชธานีใหม่ เมื่อพ.ศ. 2310 นะคะลูก โดย ก่อตั้งบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนใต้นะคะลูกของกรุงศรีอยุธยาก็คือ ย้ายขึ้นมาถ้าหนูมองในปัจจุบันฝั่งธนของเรานะคะลูกก็คือฝั่งที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ที่ยังไม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งพระนครก็คือในอดีตเนี่ยก็คือกรุงธนบุรีทั้ง ฝั่งเลยนะคะคือทางตอนใต้ของอยุธยาคือแล้วติดทางลุ่ม ตอนใต้ของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะเดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาภาพผังให้หนูดูนะในเฟรมต่อไปนะคะลูกซึ่งทำเลเมืองใหม่เนี่ยลูกคือทำเลของธนบุรีเนี่ยจะมีแม่น้ำล้อมรอบคือแม่น้ำเจ้าพระยาคืออยู่ติดกับปากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพราะฉะนั้น การจะทำการค้าขายกับต่างชาติเนี่ยก็ทำให้มีการค้าขายได้สะดวกแถมบริเวณที่ตั้งของกรุงธนบุรีเนี่ยลูกมีป้อมที่สามารถที่จะมองการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ถ้าศัตรูเข้ามาโจมตีกรุงธนบุรีอย่างเงี้ยค่ะลูกก็สามารถที่จะมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้วยังสามารถป้องกันอันตรายจากข้าศึก เวลาที่ ข้าศึกแอบมาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะลูกมีป้อมคอยตรวจตานะคะลูกไม่ใช่เป็นพื้นที่ราบพื้นที่ลุ่มที่ข้าศึกสามารถแอบซ่อนตัวได้นะคะจึงทำให้กรุงธนบุรีนะคะลูกมีทำเลที่เหมาะในการที่จะสถาปนาเมืองใหม่นะคะลูก นี่คราวนี้เด็กๆดูผังนี้นะ อันนี้คนเก่งมองเห็นไหมคะลูก อันนี้คือทางที่หนูเห็นป้อมหนูสังเกตว่าจุดไหนคือป้อมปราการหนูสังเกตเห็นไหมลูก ที่เป็นป้อม ล้อมรอบอยู่หัวมุมของแม่น้ำ ใครเห็นบ้างแล้วเห็นแล้วนะลูกคราวนี้ถ้าหนูมองเห็นป้อม
เห็นครับ
ที่เป็นป้อมปราการที่อยู่กับติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาคราวนี้ลูกจะมองเห็นแล้วว่าในด้านฝั่งทิศใต้ของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ค่ะลูกก็คือจะเป็นฝั่งธนบุรีนะคะลูกหรือกรุงธนบุรี อันนี้จะเป็นภาพวาดนะคะจิตรกรรมฝาผนังนะคะลูกซึ่ง เป็นการเล่าเรื่องราวนะคะจำลองภาพของการ ดำเนินชีวิตของคนในสมัยกรุงธนบุรีนะคะลูกสักครู่หนึ่งนะลูกนะ อ้าวแป๊บนึงนะลูกนะ คุณหนึ่งขอเคลื่อนย้ายแป๊บนึงเพราะว่าเสียงมันแทรกของน้องอนุบาลสักครู่หนึ่งนะลูกนะ พอดีคุณหนึ่งสอนอยู่กับน้องอนุบาล คุณหนึ่งขอเคลื่อนย้ายแป๊บนึงลูก เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง สักครู่นะคะ มาแล้วลูกมาแล้ว พอดีเสียงมันแทรกลูกโอเคคราวนี้ต่อนะลูกนะอันนี้ลูกจะมองเห็นแล้วใช่ไหมคะลูกในภาพเนี่ยถ้าลูกเห็นเนี่ยลูกสามารถตอบได้เลยว่า ลักษณะภูมิประเทศนะคะลูกหรือ ของสมัยธนบุรีเนี่ยค่ะลูกจะเป็นติดกับแม่น้ำเลยใช่ไหมคะแล้วจะมีการค้าขายกับนานาชาติเลยลูกสังเกตจากภาพวาดลูกจะสังเกตว่าจะเห็นเรือสำเภาเรือสำเภานี่จะเป็นของพ่อค้า ประเทศไหนส่วนใหญ่ลูกในอดีต ถ้าเห็นเรือสำเภานึกถึงประเทศไหน ฮะ ประเทศอะไรคะ ประเทศอะไรเอ่ย
ไม่รู้ครับ
เรือสำเภาเรือสำเภา
จีน
ประเทศจีน ถูกต้องลูกเพราะฉะนั้นในสมัยธนบุรีเนี่ยค่ะลูกเราเริ่มมีการค้าขายกับประเทศ เริ่มมีการค้าขายกับประเทศจีนแล้วนะ หรือนานาชาติแล้วลูกเพราะว่าพ่อค้าต่างชาติเนี่ยค่ะลูกเริ่มที่จะเข้ามาค้าขายกับประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วใช่ไหมที่มีค้าขายกับต่างชาติที่มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ในสมัยอยุธยาเรื่อยมาแล้วจนมาถึงสมัยธนบุรีนะคะลูก นอกจากนั้นนะคะลูก คนในสมัยธนบุรีเนี่ยนอกจากจะ มีอาชีพค้าขายกับต่างชาติแล้วนะคะยังมีอาชีพอีกอาชีพก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยต้องมองไปย้อนไปในอดีตเลยนะคะลูกย้อนไปประมาณ เกือบ200กว่าปีเลย พื้นที่บริเวณธนบุรีเนี่ยลูกก็ยังเป็นทุ่งนานะคะยังเป็นทุ่งนายังปลูกข้าวยังไม่ได้มี อาคารบ้านเรือนที่ทันสมัยก็คือยังเป็นพื้นที่ชาวบ้านในอดีตเลยเป็นท้องทุ่ง ที่ปลูกทำการเกษตรอย่างเดียวนะคะ บริเวณตรงนี้ที่เป็นภาพวาดก็คือจะเป็นในพระราชวังนะคะลูกพระราชวังธนบุรีนะคะ อันนี้ค่ะลูกอันนี้จะเป็นพระราชวังเดิมนะคะลูกก็คือพระราชวังนี้พระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นผู้ได้สร้างขึ้นนะคะลูกในสมัยธนบุรีนะคะลูกสามารถไปเที่ยวชมโบราณสถานเหล่านี้ได้นะคะ ต่อจากนี้นะคะ อันนี้ลูกป้อมปราการที่หนูเห็นจากภาพวาดอันนี้ก็คือจะตั้งอยู่ริมบริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ อยู่ฝั่งธนบุรีนะลูกนะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้คืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะลูกที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีมีความสำคัญยังไงเกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าตากสินคะลูก ใครพอตอบคุณหนึ่งได้บ้าง ใครอยู่บ้างนะคนเก่งเปิดกล้องให้คุณหนึ่งเห็นสิคะ คนเก่งเปิดกล้องหน่อยค่ะเด็กๆเปิดกล้องทุกคนเลย ณัฐนานเปิดกล้องให้คุณครูเห็นหน่อยลูกผักกาดด้วยนะคะ คนเก่ง เราจะได้รู้ว่าเราเรียนอยู่ด้วยกันนะ จังหวัดจันทบุรีถ้าวันนั้นหนูได้ดูละครนะคะเกี่ยวกับ ประวัติของพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชทรงไปรวบรวมกองกำลังไพร่พลที่ไหนคะลูก
จันทบุรี
ที่จันทบุรีไปตั้งกองกำลังไพร่พลที่จังหวัดจันทบุรีแล้วทรงตีเอาจันทบุรีนะคะลูกเข้ามาปกครองด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยถ้าตามประวัติเนี่ยพระเจ้าพญาที่ครองเมืองจันทบุรีเนี่ย ได้ออกกลอุบายลวงพระเจ้าตากสินเข้าไปเพื่อที่จะลอบปลงพระชนร่วมกับ พม่า พอพระเจ้าตากสินมหาราชทรงทราบว่านี่เป็นกลลวงที่จะลวงพระองค์นะคะไปปลงพระชนนะคะลูกพระองค์จึงทำศึกนะคะเข้าตีเมืองจันทบุรีและยึดเมืองจันทบุรีนะคะลูกเพื่อได้เป็น ที่ ตั้งกองกำลังของพระองค์ที่จะเข้ากอบกู้เอกราชกอบกู้กรุงศรีอยุธยานะคะเพราะฉะนั้น อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยค่ะลูกจึงอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีก็มีหรือจังหวัดอื่นๆที่พระองค์เคยออกศึกสงครามนะคะลูกในหลายจังหวัดของประเทศไทยเราเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะลูกหนูทราบไหมว่าวันที่ 18 ธันวา นะคะลูกยังเป็นวัน หยุดประจำภาคของภาคตะวันออกด้วยนะคะซึ่งเอาวันปราบดาภิเษกนะคะลูกกรุงธนบุรีนะคะขึ้น นะคะลูกเป็นวันหยุดประจำภาคของภาคตะวันออกด้วยนะคะโอเค คราวนี้เรามาดูนะลูกเห็นไหมในระยะแรกเนี่ยเหมือนเราเพิ่งก่อตั้งพระเจ้าตากสินนะคะลูกทรงเพิ่งก่อตั้งกรุงธนบุรีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกประชาชนนะคะจึงมีความยากแค้นนะคะลูกการดำเนินชีวิตก็ลำบากนะคะแต่ว่าด้วย ความสามารถของพระองค์นะคะลูกได้แก้ไขปัญหา ในเรื่องของการปลูกข้าวในเมื่อข้าวไม่มีจึงให้ประชาชนเริ่มมีการปลูกข้าวด้วยตนเองนะคะลูกมีการขาดแคลนมีการปลูกข้าวนะคะรวมถึงการค้าขายกับต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้น จึงได้มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะคะจนเกิดความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นทางการสร้างพระราชวังนะคะลูกการสร้างวัดต่างๆนะคะ ซึ่งหลักฐานต่างๆที่หนูจะ สามารถไปหาได้นะคะลูกหารับชมได้ก็คือหลักฐานเกี่ยวกับพงศาวดารกรุงธนบุรีที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของกรุงธนบุรีตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่มีการสถาปนาจนสิ้นสุดรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะลูกรวมถึงโบราณสถานต่างๆนะคะ พระราชวังเดิมป้อมปราการวัดประจำพระองค์นะคะลูกอยู่บริเวณฝั่งธนบุรีนะคะลูกเด็กๆสามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้หรือเยี่ยมชมได้นะคะโอเค วันนี้ก็จบแล้วในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของ คนสมัยธนบุรีนะคะ จำได้บ้างไหมคะเนี่ย อ่ะคุณหนึ่งถามทีละคนเศรษฐพันธ์ครับเศรษฐพันธ์ได้เรียนรู้
จำได้ครับ
ได้ความรู้อะไรบ้างลูกในชั่วโมงนี้
รู้ประวัติของพระเจ้าตากครับ
รู้ประวัติของพระเจ้าตากแล้วมีอะไรอีกไหมคะลูก
รู้เรื่องราวครับ
รู้เรื่องราวของใครของ
พระเจ้าตากสินครับ
รู้เรื่องราวของพระเจ้าตากสินอีกแล้วอะไรอีกคะรู้อะไรอีกคะลูก รู้ประวัติรู้เรื่องราวของพระเจ้าตากสินแล้วเรารู้อะไรอีกคะเกี่ยวกับธนบุรี รู้เกี่ยวกับอะไรคะ
พระเจ้าตากสินครับ
รู้เลย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติพระเจ้าตากสินแล้วณัฐนันตอบมากณัฐนันไม่ซ้ำกับน้องเศรษฐพันธ์นะ ณัฐนันได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในชั่วโมงนี้บ้างลูกนอกจากประวัติพระเจ้าตากสิน ณัฐนันยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ณัฐนันได้เรียนรู้อะไรบ้างลูก ไอ้ที่คุณหนึ่งเล่าไปให้เด็กๆฟังเนี่ยณัฐนันได้รับความรู้อะไรบ้างคะ
ความพ่ายแพ้ของพม่าครับ
อะไรนะคะ
ความพ่ายแพ้ของพม่าครับ
ความพ่ายแพ้ของพม่าแล้วอะไรอีกคะ เกี่ยวกับสมัยธนบุรีหนูได้รับความรู้อะไรเกี่ยวกับสมัยธนบุรีลูก ได้อะไรนะ นี่คุณหนึ่งเล่าให้เด็กๆฟังมาเกือบครึ่งชั่วโมงนี้เด็กๆได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ย อ้าวเงียบเลยชานนท์ล่ะคะ ชานนท์ อ้าวเงียบหายไปหมดเลย งั้นคุณหนึ่งให้เด็กๆตอบคำถามนะคะในชั่วโมงนี้คุณหนึ่งให้งาน ให้นักเรียนสรุป ความรู้ที่ได้รับจากการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนสมัยธนบุรี เด็กๆได้รับความรู้อะไรบ้างให้เด็กๆนะคะลูกเขียนลงมานะคะ เดี๋ยวคุณหนึ่งส่งใบงานลงไปในกลุ่มให้นะคะถ้าเด็กๆไม่กล้าตอบคุณหนึ่งตอนนี้ให้เด็กๆสรุปเป็นความรู้ที่ได้รับเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนสมัยธนบุรีลงในใบงานนะลูกนะ โอเคไหมคะ
หน้าที่เท่าไหร่อ่ะครู
อะไรนะคะ
ทำในสมุดหรือในกระดาษ
ในกระดาษลูกหรือว่าลูกถนัดเขียนในสมุดหรือถนัดพิมพ์ในคอมคะพิมพ์ในโทรศัพท์คะ
ถนัดพิมพ์ในโทรศัพท์ครับ
โอเคงั้นคุณหนึ่งเดี๋ยวคุณหนึ่งพิมพ์เป็นไฟล์รูปภาพส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะลูกนะ
ครับ
โอเคค่ะค่ะลูกงั้นเดี๋ยวหมดช่วงนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะลูกนะ โอเคจ้ะโอเคงั้น
เลยครับ
คุณหนึ่งส่งใบงานให้ลูกงั้นโอเคค่ะงั้นก่อนจากกัน เด็กๆวันนี้คุณหนึ่งได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนสมัยธนบุรีนะลูกนะ ว่าตั้งแต่อดีตเริ่มต้นที่ตั้งแต่มีการสถาปนา คน ธนบุรีเนี่ย มีการดำเนินชีวิตแบบไหนมีการดำรงชีวิตแบบไหน นะคะมีอาชีพอะไร นะคะลูกที่หนูได้รับเนี่ยหนูสามารถเขียนสรุปลงในความรู้ได้เลยนะคะ เกี่ยวต้องเป็นเกี่ยวกับสมัยธนบุรี
แบบเป็นเรื่องเล่าเลยเหรอครู
อะไรนะคะ
เป็นเรื่องเล่าเลยเหรอครู
ก็ หนูได้รับความรู้หนูได้รับความรู้ในชั่วโมงนี้หนูได้รับความรู้อะไรหนูก็เขียนลงไปลูก นะคะต้องเป็นเกี่ยวกับสมัยธนบุรีนะ
อ๋อ
สมัยธนบุรีนะคะลูกเกี่ยวกับประวัติพระเจ้าตากหรือสมัยธนบุรีการดำเนินชีวิตของคนในสมัยธนบุรีได้หมดเลยนะคะลูก
ชลบุรีหรือชลบุรีนะครู
ธนบุรีหนูดูที่ไฟล์หนูดูที่หน้ากระดานสิลูกเอ็ดดูที่ หน้าจอสิ
อ๋อ ธนบุรีนี่ครับครู
อันนี้เราเรียนณัฐนันตามไม่ทันนิดนึงนะคะ ณัฐนันตามไม่ทันนะลูกอันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของคนสมัยธนบุรีนะคะลูก ณัฐนันตามไม่ทันนะลูกนะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาสรุปความรู้หรือเวลาทำข้อสอบท้ายชั่วโมงน้องณัฐนันจะ ทำข้อสอบจำข้อสอบไม่ได้นะลูกนะที่เรามีการทดสอบนะคะ โอเคไหมลูก อ่า
โอเคครับ
จ้า งั้นเดี๋ยวคุณหนึ่งส่งใบความรู้ให้นะคะลูก เดี๋ยวเด็กๆทำลงพิมพ์ในคอมแล้วส่งมาได้เลยนะคะ พิมพ์ในโทรศัพท์แล้วส่งมาได้เลยนะ
ครับ
โอเคจ้า
ครับ
มาก่อนจากกันมากล่าวคำว่าขอบคุณกันลูกในชั่วโมงนี้
ขอบคุณครับคุณ
จ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ โอเคค่ะลูก